ช่วงนี้นะครับเวลาที่เราจะทำเมนูขายเนี่ยในตลาดมันก็ขายค่อนข้างยากอยู่แล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำไอเดียวิธีการทำซาลาเปาขายนะครับแต่ว่าซาลาเปาวันนี้จะเป็นซาลาเปาลูกละ สาม บาทนะครับและเดี๋ยวคำนวณต้นทุนให้ดูท้ายคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นไส้รอไว้ก่อนนะครับชั่งน้ำหนัก ห้า กรัมนะครับสำหรับไส้แต่ละชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำขนมนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าตาชั่งสำคัญมากๆเลยนะแล้วก็พยายามเลือกตาชั่งที่มันตัวเลขเนี่ยขยับครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างตัวเนี้ยชั่งได้สูงสุด ห้า กิโลเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเหมาะสมเพราะบางทีเนี่ยถ้ามันขยับทีละหนึ่งกรัมอะตัวเลขมันหยาบเกินไประหว่าง ห้า กรัมกับ หก กรัมมันต่างกันตั้ง หนึ่ง กรัมมันเยอะนะแต่ในตัวเลขที่มันขยับทีละ หนึ่ง กรัมเนี่ยจาก ห้า ถึง ห้าจุดเก้า มันยังเป็น ห้า อยู่นะพอขยับขึ้นไปอีกจุดหนึ่งมันถึงจะเป็น หก นั่นหมายความว่า ห้าจุดเก้า กับ ห้า มันโชว์ตัวเลขแค่ ห้า กรัมเหมือนกันเนี่ยผลต่างกันเลยนะคือเยอะมากอ่ะจุดเก้าเนี่ยเกือบ หนึ่ง กรัมเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็ให้เลือกที่มันเนี่ยขยับทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเราก็สามารถควบคุมต้นทุนเราได้นะครับ โอเค เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ห้า กรัม ต่อไปเราจะร่อนแป้งก่อนนะครับแป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับอันนี้ใช้ตาใบไม้ทองนะครับผงฟูครับใส่ไปเลยปกติอาหารประเภทแป้งแนะนำว่าควรจะร่อนนะเพื่อกรองสิ่งสกปรกต่างๆนะครับแล้วก็บางทีแป้งมันมีความชื้นมันเกาะเป็นก้อนด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ใส่เกลือป่นลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ เราจะผสมส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ยีสต์ลงไปนะครับเป็น instant yeast นะครับ ผมจะใส่ยีสต์ทีหลังนะครับคือจะต้องกระจายเกลือก่อนนะ ยีสต์ที่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นแถบสีน้ำเงินตัวนี้นะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำเย็นนะครับ แนะนำว่าให้ใส่น้ำเย็นจัดเลยนะครับ น้ำแช่น้ำแข็งก็ได้ แต่ยังไม่ต้องใส่หมดนะ ค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็นวดให้แป้งกับน้ำเข้ากันให้ดีนะครับ เวลาที่เรานวดแป้งนะครับ แป้งจะมีการเสียดสี ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้น้ำเย็นจัดนะครับ เพราะว่าน้ำเย็นจัดเนี่ยจะช่วยประคองอุณหภูมิของแป้งนะครับ ก็ซึ่งอุณหภูมิสูงนี่มันก็จะมีผลกับคุณสมบัติของกลูเตนในแป้งสาลีนะครับ อันนี้เราก็นวดให้เข้ากันเลยจนกว่าจะหมดแป้งแห้งเลยนะครับ ใครที่มีเครื่อง ผสมแป้ง เครื่องตีแป้งก็ใช้เครื่องได้เลยนะครับ ถ้าเวลาทำปริมาณเยอะๆ สำหรับใครไม่มีก็ผมก็สาธิตให้ดูนะครับ สามารถนวดมือได้เหมือนกันนะครับ นวดจนไม่มีแป้งแห้ง อันนี้ยังมีอยู่นะ เห็นไหม เราก็ต้องผสมจนกว่าไอ้ตัวส่วนผสมของแป้งแห้งที่ติดอ่างผสมเนี่ยออกให้หมดเลยนะ อ่า ก็จะเห็นว่าแป้งแห้งที่ติดอ่างผสมเนี่ย อ่า ไม่มีแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะใส่ ช็อตเทนนิ่ง ลงไปนะครับ ใส่ ช็อตเทนนิ่ง ลงไปเลยครับ ถ้าใครที่ไม่มี ช็อตเทนนิ่ง สามารถใช้เนยได้นะครับ เนยจืดนะ แต่ว่าเนยจืดนี้มันก็จะทำให้สีซาลาเปาเราออกเหลืองนะครับ เราก็นวดเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายมานวดบนโต๊ะแล้วนะครับ วิธีการนวดนะครับ นวดแบบนี้เลยครับ ดันออกไปแล้วก็ดันเข้ามานะครับ เราจะใช้ในส่วนของฝ่ามือนะครับ เป็นตัวดันออกไปแบบนี้ แล้วก็ม้วนเข้ามานะครับ พอ ออกเป็นแนวยาวแบบนี้ก็พลิกแบบนี้ครับ แล้วก็นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเนียนเลยครับ นี่นะครับ ก็ เนี่ยผมก็จะนวดได้ความเนียนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปปั้นกันเลยนะครับ เราใส่อ่างผสมไว้แบบนี้แล้วก็ ต้องเอาฟิล์มแรปกันลมด้วยนะครับ เพราะว่าแป้งเนี่ยโดนลมแล้วมันจะแห้งง่ายนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาฟิล์มถนอมอาหารมาแรปแบบนี้ หรือว่าจะเอาผ้าชุบน้ำมันหมาดมาคลุมก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราปิดกันลมนะครับ นี่ผมปิดกันลมไว้ อ่า เดี๋ยวเราไปปั้นซาลาเปากันเลยครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งไว้ในถาดแบบนี้นะครับ เราก็เลยต้องร่อนแป้งกันแป้งติดถาดนะ เดี๋ยวเรามาทำการแบ่งแป้งนะครับ แป้งที่เรานวดเมื่อกี้นะ แบ่งแป้ง อ่า ดึงแป้งมา อย่าลืมปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งนะ วิธีการแบ่งแป้งนะครับ ผมจะแบ่งเป็นก้อนละแปดกรัมนะครับ เราก็บีบอย่างนี้เลยนะ บีบปึ๊บ แล้วก็มาชั่ง ถ้าเกินนะครับ เราก็ บิดด้านล่างนะ ด้านที่มันไม่เรียบนะครับ ดึงด้านแบ่งด้านนี้ออกมานะครับ อ่า แปดกรัมประมาณนี้ จะสังเกตว่าผมจะพยายามเก็บด้านที่เรียบไว้นะครับ ด้านนี้คือด้านไม่เรียบด้านล่างนะ เอาด้านล่างเนี่ยวางกับถาดแบบนี้นะ ด้านนี้เดี๋ยวจะเป็นด้านบนของซาลาเปานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหาพื้นที่เรียบๆนะครับแล้วก็ทำการบีบแบบนี้นะ บีบบีบแล้วก็เด็ดออกมาแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็มาชั่งแปดกรัม อันนี้เกินนะครับ เกินก็เหมือนเดิม เด็ดจากด้านที่มันไม่เรียบนะครับ เกินแปดกรัมนิดหน่อยได้นะครับประมาณนี้ อันนี้นะครับแป้งที่เราปั้นแบ่งไว้นะครับเรียบร้อยแล้ว เราจะนำพลาสติกมาหุ้มไว้แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันลมไม่ให้แป้งเราแห้งนะ ต้องกันลมให้ดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัดกระดาษนะครับ เพื่อจะปั้นนะครับ อันนี้เป็นกระดาษรองซาลาเปานะครับขนาด สามจุดห้า นิ้วคูณ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดเป็นสี่ส่วนนะซาลาเปาเราจะเป็นซาลาเปาไซส์เล็กนะครับ เดี๋ยวพับเป็น guideline นิดนึงนะ นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการตัด ตัดเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ นี่ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมไปปั้นซาลาเปากันเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปั้นซาลาเปากันแล้วนะครับ นี่นะครับแป้งที่ เราเตรียมไว้นะครับด้านนี้ด้านเรียบด้านบนนะครับและด้านไม่เรียบอยู่นี้นะเราพลิกด้านเรียบลงพื้นนะแล้วก็กด กดไปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำโรลลี่พิงแบบนี้นะครับ คลึง คลึงแบบนี้นะครับคลึงรอบๆ นี่ให้ได้แบบนี้นะครับจะเห็นว่าตรงกลางจะหนานะ เราก็แค่เก็บขอบนะครับให้แป้งเนี่ยหุ้มตัวไส้ให้มิดเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเก็บแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็บีบให้แน่นแบบนี้นะครับสำหรับไส้ครีมหรือไส้ถั่วกวนต่างๆแบบนี้ มันจะโอกาสปิ้นน้อยอยู่แล้วนะครับคลึงให้กลมนิดนึง นี่เราก็จะได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะด้านที่เป็นรอยจับจีบนะครับเราก็คว่ำลงบนกระดาษที่เราตัดเตรียมไว้แบบนี้ครับ นี่เราก็จะได้เป็นซาลาเปาแล้วแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปวางไว้บนซึ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมสีผสมอาหารสำหรับแต้มซาลาเปานะเพราะว่าเราทำสามไส้เนี่ยเราจะต้องแยกให้ออกนะว่าไส้ไหนเป็นไส้อะไร อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเดี๋ยวผมจะเอามาแต้มไส้ถั่วทองนะ ใช้วิธีการกะเอาครับ กะเอานะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดเดียว น้ำอย่าใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียวพอ แค่นี้แหละฮะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเนี้ยไปแต้มนะ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงเดี๋ยวผมเอาไปแต้มเป็นไส้มันม่วงแล้วกันนะครับ พอดีสีมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> นะ ก็ใช้สีเท่าที่เรามี เวลาผมแต้มนะครับ ผมก็จะใช้ไม้เสียบหมึกนะครับ ตรงด้ามมันก็แต้มเบาๆแบบนี้ แต้มจุดเดียวพอนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ แค่ต้องการแยกไส้เท่านั้นเองนะครับว่าสีนี้เป็นไส้อะไรนะครับ เวลานึ่งพร้อมกันจะได้ไม่ปนกันนะครับ นี่แค่นี้ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เราก็แต้มไส้ที่ต่างกัน ตอนนี้ผมปั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำพลาสติกมาคลุมกันลมนะ นี่นะครับ อันนี้ผมเอาผ้าชุบน้ำอีกรอบหนึ่ง คือผ้ามีน้ำหนักนะครับ จะได้แบบช่วยกดลงด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้แป้งฟู แล้วหลังจากนั้นนำไปนึ่งกันครับ ตอนนี้นะครับ น้ำที่เราตั้งไว้ก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนึ่งกันนะครับ นึ่งซาลาเปาผมก็จะนึ่งไฟแรงไปเวลา สาม นาทีนะครับ ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำออกมาเรียงใส่ถาดผึ่งไว้ให้มันเย็นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซาลาเปาของเรานะครับ ก็วันนี้ทำทั้งหมด สาม ไส้ด้วยกันนะครับสำหรับแป้งสูตรนี้นะครับ ผมใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ เราจะได้ซาลาเปาที่มีความนุ่มฟูแล้วก็เหนียวหนึบด้วยนะครับ ได้อารมณ์เหมือนกับเป็นซาลาเปาโบราณนะ เสริมนิดนึงนะครับ เวลาที่เรารีดแป้งนะครับ อย่ารีดจนบางเกินไปนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดรีดบางเกินไปเนี่ยเนื้อของแป้งเนี่ยจะมีปริมาณน้อย เวลาที่ปล่อยให้ฟูเนี่ยมันก็จะฟูน้อยเช่นกัน พอเวลาไปนึ่งนะครับ ผิวจะย่นจะหดดูไม่สวยงามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารีดนะครับก็รีดแค่ให้พอปั้นได้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องรีดบางเกินไปนะครับ เราก็จะได้ซาลาเปาที่มีผิวเต่งตึงสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวไปดูต้นทุนกันนะครับ ว่าสำหรับซาลาเปาสูตรนี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของซาลาเปา สาม บาทกันหน่อยนะครับ วัตถุดิบนะครับเราจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนของแป้งแล้วก็ส่วนของไส้นะครับ ส่วนผสมของแป้งเนี่ยวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ผมใช้เป็นตาใบไม้ทอง ตัวนี้ได้ความเหนียวหนึบอร่อยนะครับ เหมือนกับเป็นซาลาเปาโบราณนะ วัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมก็จะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่ากระดาษรองค่าสีผสมอาหารนะนั่นมันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือวัตถุดิบที่เราลืมใส่ในตารางนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลูกนะครับ ต้นทุนต่อลูกอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์ มาดูราคาขายนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามบาทยี่สิบเก้า สตางค์ เราขาย สาม บาทได้ครับ เราได้กำไรบาทกว่าๆนะ บาท สามสิบหก สตางค์ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ ลองเป็นทางเลือก เราเน้นขายปริมาณเยอะหน่อยนะครับ ลูกละ สาม บาทน่าจะขายง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกกินได้หลากหลายไส้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ